สวัสดีชาว BADNESS Gamer นะครับ วันนี้ก็เรียกว่ามาแนะนำเกมมันดีกว่านะฮะ ก็เป็นเกมออนไลน์เซิร์ฟต่างประเทศนะฮะ ชื่อเกมว่า Warframe นะครับ ก็จะมาให้ดูระบบเกมมันก่อนนะ ก่อนจะเข้าไปเล่นก็เกมนี้จะเป็นเกมอารมณ์เหมือน FPS นะฮะ โดยที่สามารถเลือกปืนแต่งปืน ได้ ไม่ได้แต่งปืนดิเขาเรียกว่าเป็นการเสริมพลังของอาวุธอะไรแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นเนี่ยเท่าที่เห็นนี่นะฮะ เป็นการ์ดหรืออะไรแบบนี้ ครับก็อธิบายคร่าวๆนะปืนพก และทุกตัวละครสามารถใช้ ปืนหลักนั่นก็คือแล้วแต่เราจะเลือกนะฮะแล้วก็ปืนพก แล้วอย่างที่3ก็คือดาบนั่นเอง ส่วนตัวละครของเราเนี่ยก็จะมี skill เหมือนกันก็นี่คืออันนี้ก็จะเป็น skill นะฮะหรือไม่ก็บางอย่างที่ไม่ใช่ skill ก็จะเป็นเหมือน option เสริม เช่นแบบนี้ฮะ stamina นะฮะก็จะเป็นการเพิ่ม การบวก stamina เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ ก็ระบบของเกมก็ระบบของตัวเกม ระบบการเล่นอะไรก็จะเป็นแบบนี้ การบังคับก็เหมือนเล่นเกมFPS เป็นมุมมองบุคคลที่ 3 อะไรแบบนี้ นะฮะระบบการเล่นก็ จะเป็นการเลือกดาวนะฮะเลือกดาวนี้แล้วกัน ดาวเสาร์ แล้วก็จะเป็นการเลือกด่านนะ เกมนี้สามารถ ให้คนอื่นให้เพื่อนมาเล่นด้วยได้อะไรแบบนี้นะ แต่ผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นถ้าผมเล่นคนเดียวผมก็เล่นโซโล่ฮะมันจะไม่มีใครแบบฝรั่งเกรียนๆมาเล่นกับเราก็ไม่ได้ครับแม่งเกรียนนะผม เรามาลองจัดด่านนี้ดูแล้วกัน โอเค สำหรับภาพเกมนี้ถือว่าสวยสวยไหมถือว่าถือระดับถือว่าระดับดีนะ แต่ถ้า คอมบ้านใครไม่ดีก็อาจจะกระตุกได้นะ ก็ปรับภาพกันได้นะที่ option ให้ภาพมันต่ำลงกว่านี้ ครับก็เปิดมาจะมีฉากนะ จะเป็นฉากแบบนี้ก็ทุกด่านนะทุกด่านจะเป็นอย่างนี้หมด โอเค ไม่ต้อง skip ก็ได้นี่คือตัวละครของเรา นะ
There is a large platoon of Grineer Marines stationed on this vessel.
ฮะ
Leave no one standing.
QR อ๋อ ฆ่าทุกตัวครับ กด E นะครับ เป็นการเอาดาบฟัน นะฮะแบบปึ๊บ E รัวๆก็จะเป็นดาบฟันเร็วๆนะฮะ
No detection from ship's sensors.
อะไรแบบนี้ โอเค ซึ่งปืนที่ผมใช้จะเป็นปืนลูกซองนะฮะ reload การ reload การอะไรก็เหมือนเดิมทั่วไปนะฮะ โอเค สไลด์ไป อ้าว ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ไปตาม map กด shift วิ่งนะฮะ เหมือนเกม FPS ทั่วไปนะฮะ กด Control นะ กด Control วิ่งวิ่งวิ่งกด Control ปุ๊บค้างด้วยกด 2 ปุ่มพร้อมกันก็ทำให้เราวิ่งไปแล้วก็สไลด์ The Matrix หรือเปล่า โอเค ไปที่พัดลมช่องระบายอากาศ แม่งเหมือนเล่น The Matrix อะฮะ ดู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 ทำให้ดู ปึ๊บไต่ได้ด้วยไงระดับ โอ้ เห็นศัตรูไหมเห็นศัตรูไหมโอเค ทำอะไร อ๋อฮึบ เฮ้ยเปิดสงครามเลยไอ้โธ่ โอ้โห พระเจ้าโอ้โดน warp แม่ง warp ได้มัน warp เราได้นะฮะบางตัวนะบางตัว โอ้โอ้โอ้แอบก่อนไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เฮียอยู่ดีก็ warp ไปเลยไอ้สัตว์เอ้ย นี่ไงล่ะ มาเด้ มาเด้ อุ้ยเฮียอะไรวะสัตว์เอ้ย อะไรงงเหรองง งงงง ว้าวว้าวโดน warp อีกแล้วไอ้เฮียเอ้ยเฮียเอ้ยเฮียแล้วโอ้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  โอ้ไม่ไหวไม่ไหวโอ้นี่โลโอ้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  ไอ้สัตว์เอ้ย skill แม่งเลยสัตว์เอ้ยไม่ไงล่ะโอ้ โอ้โห โอ้โห อย่าพึ่งดิไอ้สัตว์เอ้ยจะตายแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้ จริงๆเลือดเริ่มเกมมันจะมีไอ้เหี้ยควยยังพูดไม่จบไอ้สัตว์เอ้ย นี่ไงล่ะ เฮ้ยเข้าไปได้นี่หว่า เข้าไปเอ้ยโอเค โอ้ยเหี้ย เลือดต้นเกมมันก็จะมี100นะฮะแต่ว่าอันนี้ผมใส่การ์ด เสริมอะไรอย่างนี้ก็ทำให้เลือดกลายเป็น300นะฮะ เกาะฟื้นเรื่อยๆครับผมถ้าหมดก็คือฟื้นเรื่อยๆ กดอีค้างก็จะกลายเป็นการง้างดาบนะแล้วตัดทีเดียวก็ขาดเลยแบบนี้ โอเค กลับที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย แล้วดูเราจะดูระบบระดับเวอร์มากกระโดดฮึบ สไลด์กลางอากาศแล้วก็ยิงโอ้โหเวอร์แล้วตกลงไปแอะ ตกลงไปไม่ตายครับไม่ต้องกลัวครับ <laughs> มันก็มาใหม่เรื่อยๆโอเคหน้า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 โว้วโว้วโว้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่ตาย วิ่งก่อนหนูอย่าอุ้ยยิงแล้ววะเฮ้ยยิงแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย มึงอยากเจอแบบ The Matrix กระโดดสไลด์ติดไอ้เหี้ยโอ้โหไม่เท่เลยเดี๋ยวเราก่อน รอกูก่อนได้ไหมล่ะ อุ้ยโดนวับ โหเยอะมากโอ้ตกอีกแล้ว เอ้ยตกอีกแล้วไอ้เหี้ย มาเล่นดีๆเล่นดีๆใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยทางนี้เข้าได้ โอเค โอเค เข้ามาแอบก่อนนะสัตว์เอ้ย การเล่นคนเดียวเป็นอะไรที่ลำบากมากนะฮะก็ เล่นก็ควรเล่นกับเพื่อนดีกว่านะฮะ ไอ้สัตว์เอ้ย จริงๆอาชีพที่ผมเล่นจะเป็นชื่ออาชีพว่า Excalibur นะจะเป็นการเป็นอาชีพที่ใช้ดาบนะแต่กูไม่ค่อยชอบใช้นะปืนยิงแม่งเลยแหละมันดี อยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ เฮ้ย ว้าว warp อีกแล้ว warp อีกแล้ว เป็นที่อะไรวะใส่กู warp โอ้ อย่านี่ไงล่ะ ตัดขาดปุ๊บเฮียไม่ขาดอุ้ยโดนตี ตีกูเหรอไอ้สัตว์ บังอาจบังอาจโอ้ วาร์ปอีกแล้ว โอ้ โอเคมันวาร์ปขึ้นมาแค่ตรงนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ภารกิจนี้ทำลายฆ่าศัตรูให้หมดแค่นั้นเอา fusion core นะครับเป็นเหมือนเอาไว้ใช้อัปเกรดนะฮะ อะไรอย่างนี้ reload โอเค ไอ้เฮีย warp กูอีกแล้ว warp กูมาไหนเนี่ย กด F นะเป็นการเปลี่ยนปืนเอาปืนพกมายิงแม่งเป้ง ปืนพกที่ผมใช้เป็นปืนพกแรกนะฮะ มีดก็เหมือนกันไอ้ดาบก็เหมือนกันโอ้มีดตีอะไรอะไรอะไร reload ซะ วิ่ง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 ไอ้น้องอะสไลด์เอานั่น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 แน่ เธอไปตามภารกิจดีกว่าไป ไปตามจุดส้มๆนะนี่ไงล่ะ อ้าวเฮ้ยอ้าว ลุง ทำอะไรอ่ะ อ๋อ นะเกมแม่งตัวเกมแม่งโหดมากอ่ะ18บวกนะฮะ แต่กูลงไปไม่มีใครหรอก18บวกจะมาเล่น <laughs> อีก46ตัวโอเคเรามาหาศัตรูกันดีกว่า เดี๋ยวต้องโชว์ The Matrix เดี๋ยว ตรงนี้อะไรวะเนี่ย ไปจุดส้มๆดีกว่า กระโดด ว้าว นี่ไงล่ะเฮ้ยมึงฟันกูปะล่ะฟันนะกูปะล่ะฟันนะกูปะล่ะฟันมากูฟันมึงฟันมึงฟันนะกูฟัน ฟันนะกูปะฟัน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 ไม่เข้าโอ้โหโอ้โหมึงอึดไปไหน สัตว์เอ้ยโอ้โหเล่นนะกูเกือบตาย โอเคกูไม่ฟันกับมึงแล้วไอ้สัตว์ โอเค ไปจุดตกใจดีกว่าไปอ่ะอยู่ตรง นี้อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ถ้ามีระบบอะไรที่ไม่เข้าใจก็ ถามไว้ใต้คลิปได้นะเดี๋ยวผมจะไปตอบให้แล้วกันถ้าผมตอบได้นะ ไม่อะไรสัตว์ อะไรวะ เสียงเฮียอะไรยิงอ๋อข้างหลัง อะไรล่ะอะไรงงงงงงง งงดิมึงงง เสร็จละนี่ล่ะ ยิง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  reload ใครมันยิงเราอยู่วะข้างล่างปะวะแน่ๆเบอร์ กระโดด ฮึบ ช้าตัดแม่งเบย อยู่ไหนเอากูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วมาลูกซองดีกว่า
Engaging lockdown procedure. Ship is entering lockdown.
โอเคประตูล็อกนะ
We'll need to override the system.
ฮะ โอเค ไม่อะไร เฮ้ย โอเค วิ่ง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  โอ้โอ้โอ้ อะไรวะเฮ้ย อะไรอะไรปืนมึงจะแรงของกูเหรอไม่มีทาง โอเคหมดแล้วออกไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางขวาไปทางขวา ออกไปทางนี้อึ๊บโอเค ตัวเรามายังไงก็เลือดไม่ลดนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะ กด X นะฮะในการเปิด ไม่อะไร เปิดเด้เปิดเด้ What โอ้มึงว้าร์ปอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห ว้าวว้าว reload กัน โอ้โห อะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อุ้ยเหี้ยอะไรระเบิดข้างล่าง เออระเบิดระเบิดซะระเบิดซะ ใครยิงอะไรกูอีกอะอู้ อะไรวะเฮ้ย โอ้เลือดกูเหลือ44ละ What โอ้โห เออดีวะมางี้ง่ายดีง่ายดีเออโอเค ว้าวว้าวเยอะเยอะ นี่ล่ะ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  reload กัน ปืนที่นี่กระสุนน้อยครับแต่ว่ามันแรง นี่ล่ะมึงรู้จักไหม The Matrix อะ The Matrix อะ The Matrix ไอ้สัสเอ้ย ก่อนเหลือ7นี่อะตัดขาดเลยเราตัดขาดกัน โอเค ไหนต่อจุดส้มๆอีกแล้ว กูเพิ่งออกมาไอ้สัสอ๋อ hack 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 ออกมาให้มา hack ไปขึ้นไป hack ก่อนโอเค ระบบการ hack ของเกมนี้ก็คือเหมือนเป็น puzzle นะฮะเป็นปริศนา แบบนี้นะฮะกด X ไป แล้วก็ให้วงจรมันต่อกันนะครับโอโอเลยแค่นี้เอง จิ๊บจิ๊บครับอ่ะโ
Breach complete.
ถ
We're free to proceed.
ไม่ได้ครึ่งสมองกูหรอกจริงๆไป ฮึบไปต่อ นี่ไงล่ะโอ้โห เปิดประตู โอ้เยอะว่ะเฮ้ยเยอะว่ะ โอ้ เราจะเอาปืนพกยิงแม่งดีกว่าโอเค ป้งป้ง ปืนพกผมติดผมยิงแล้วติดไฟด้วยนะ นี่ไงล่ะ อะไรวะเฮ้ย headshot headshot ยิงกูไม่โอ้โหยิงกูโดนเยอะเลยว่ะ บูเลยดีกว่าครับพระเอกโอ้โหพระเอกลงมาแล้วพระเอกโอ้โหพระเอกก้มก่อนโอ้โหเฮ้ย พระเอกไม่เอา ไม่เอานี่ได้ไหมนี่ได้ไหม อะไรวะเฮ้ย นี่ไงล่ะโอเค ก้มก่อนก้มก่อน โอ้โหเยอะว่ะเฮ้ย มันกำลังหาศัตรูอยู่นะฮะ พระเอกจะกระโดดไปแล้วกดท่าไม้ตายใส่แม่งเลยโอเคโอ้ยแหลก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  มันเห็นกูแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ มาทำไมมาทำไมนี่ไงล่ะนี่ไงสไลด์สไลด์ยิงสไลด์ยิง ว้าวว้าวไอ้ตาเอ้ย นี่ไงล่ะ แหลกนิดนึงแหลกนิดนึงไอ้เหี้ย
Security force heading your way. It's the
นี่ไงล่ะเละซะโอ้โหโอ้โหจะตายแล้วอย่าเพิ่งยิงกูจะตายแล้วโอ้โห โอ้ เออ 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 โอเค โอ้ใจกูเต้นตึบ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  เข้าใจมึงเต้นแล้วปกติใจมึงเต้นยังไง อะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย12ตัวโอเค ระเบิดซะ ต้องการเลือดมากเลยเอ้ยไอ้ที่เกาะไอ้เหี้ยโล่ ไอ้โล่สามารถยิงให้เราสามารถอัดหน้าเราทีเดียวล้มเลยนะ ข้างบนปะวะโอ้โหข้างบน มาเป็นพกดีกว่าระยะไกลเรา มาเด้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  เฮ้ยข้างหลังไม่เอาได้ปะวะเฮ้ย อย่าเห็นว่าเป็นผู้หญิงแล้วกูไม่ทำนะเว้ย ผู้หญิงปะวะผู้หญิงนะฮะมีนมโอเค ช่างแม่งเถอะ กระโดดลงมาสไลด์เอ้ยมึงอะไรวะเฮ้ย ว้าวโอเค อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะรอว้าวว้าวว้าว โอ้แบบนี้แหละฮะโอ้เออตายเบย ก็เมื่อกี้ผมกดชุบชีวิตนะฮะโดยที่เกมนี้สามารถได้ชุบชีวิตได้วันละ4 ครั้งนั่นเอง นะช่างแม่งเหอะกดไปเหอะนะฮะ อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ เล่นคนเดียวมีตายบ้างก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเล่นแบบหลายคนเนี่ยเราล้มใช่ไหมเราก็จะดาวแล้วก็จะมีเพื่อนมาช่วยนะฮะแต่นี่ช่วยไม่มีใครช่วยเขาเลยต้องช่วยตัวเองนะฮะ ก็ต้องไปชักว่าวนะ <laughs> ตายเลยเฮีย อะไรวะเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ หู สังเกตไหมเลือดผมจะมีอยู่300นะเห็นป่ะ จริงๆมันจะมี100เดียวนะ แต่แบบพี่ก้องครับทำไมพี่ก้องไม่เลือด300อะไรอย่างงี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ โอเค หมดแล้ววู้ฮู้ภารกิจลุล่วงแล้วไปไหนต่อจ๊ะ ไปเจ๊เจ๊ให้ไปไหนกูก็ไปทางนั้นนะเจ๊ ไปไหนเจ๊ อ้าวแล้วเจ๊ไม่บอกทางกูแล้วกูจะอ๋อขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ โอเค โอเค กดอะไรจ๊ะ X ว้าหล่อ ปุ้ง โอเค สไลด์ super jump อ่ะ skill 3นะเอ้ย skill ติด skill ของอาชีพผมนะ ไม่ติดตัวดิต้องมีการ์ดนะ กระโดดนะทำให้กระโดดไกลขึ้นนะฮะ อ่ะจบภารกิจก็จะเป็นแบบนี้นะจะเป็นเหมือนเครื่องที่เอาตัวเราใส่เข้าไป วู้ Mission Complex นะฮะก็แนะนำให้ดูกันแค่นี้พอแล้วกัน เอาไปไว้สำหรับทุกท่านที่อยากจะลองดูก็ให้ทดลองเล่นกันเลยดีกว่านะฮะมาดูเล่นมาดูคนอื่นเล่นไม่สนุกหรอกครับเล่นเองนี่จริงๆครับมันครับแล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะฮะก็ฝากไว้แค่นี้ละกันโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ